สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กินข้าวยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ น้องรุยานะครับ กินอะไรมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มส่งเวรกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ
วันนี้วันที่ 17 กันยายนนะครับ เวลา 8 นาฬิกา ยอดผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย15 คน จำหน่าย 2 คน รับใหม่เพิ่ม 1 คน เป็นผู้ป่วยเพศชายอายุ 22 ปีครับ มาด้วย 2 ชั่วโมงเนี่ยมีอาการก็คือไปแอบดูเพื่อนบ้านอาบน้ำ จึงโดนตำรวจแจ้งจับนำมาส่งที่โรงพยาบาลครับ 1 เดือนก่อนมาเนี่ยญาติให้ประวัติว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการก็คือชอบเดินแก้ผ้าเปิดเผยอวัยวะเพศ แล้วก็ชอบไปแอบมองเพื่อนบ้านอาบน้ำครับ 8 9 10 โอเค ทุกคนหยุดก่อนนะ เดี๋ยวน้องยาต่อเลย
โอเคนะคะวันนี้จะมีเพื่อนใหม่เข้ามานะคะเดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัวนิดนึงนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสมอสแซดสแมัทฮาร์ครับ
ได้รู้จักกับเพื่อนแล้วนะคะไหนใครได้ฟังเพื่อนแนะนำตัวบ้างคะชื่ออะไรคะ
สมอตแซดครับ
แซดครับ
แซด
แซดบอย
โอเคนะคะได้รู้จักชื่อเพื่อนแล้วฝากดูแลเพื่อนด้วยนะ
ได้ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปออกกำลังกาย
ธีรศักดิ์ก็ช่วยดูแลสมอสแซดจนทั้งสองคนสนิทใจกัน
ไม่มีใครอยู่เลยว่ะ แซด
เขาไปไหนกันหมดนะ
ไม่รู้ว่ะแซดมึงรู้ไหมวะ มันมีพยาบาลคนหนึ่งเลยแม่งชอบเฝ้าเวรตอนเที่ยง
แล้วไปอยู่ไหนอะครับพี่
แอบไปกินข้าวไง รู้ไหมว่าใคร
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้คนที่ชื่อยานั้นเอางี้แล้วกัน มันไม่ค่อยอยู่เฝ้าเวรใช่ไหม เราแอบหนีกันเลย
เฮ้ยมันจะดีเหรอพี่
ก็เชื่อพี่ดิวะ พี่อะประสบการณ์มาแล้วอยู่มานาน
งั้นผมเชื่อพี่นะพี่ เราจะหนีกันได้ใช่ไหม
ไป โอ้ ไม่ต้องเป็นห่วงไปเราไปกันเลย
อุ้ยปวดท้อง เอาไม่ได้ล็อกเหรอวะ คนไข้หายคนไข้หาย
เออพี่ดูบอลไหมเมื่อคืนแมนยูยิง3-0เลยนะพี่
ดูแรกๆอ่ะ
โอ้
3-0เหรอ
เออ
พี่คนไข้หาย
ฮะไข่ไก่หาย
คนไข้หายไม่รู้อยู่ไหนเลย
เอ้าเฮ้ย
งั้นช่วยกันหา
ไป ไป เฮ้ยพี่งั้นผมไปก่อนนะ เฮ้ย หยุดหยุดเอาอีกคนนึงหยุดนะ เฮ้ยสมอแซดหยุด ไปไหนวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อย
ค่ะก็คือตอนที่ฉันไปให้ยาก่อนอาหารนะคะเพราะว่าตอนนั้นน่ะฉันปวดท้องมากแล้วก็จึงรีบไปห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้ดูประตูว่าล็อกดีไหมอะค่ะแล้วก็ทำให้ตอนนั้นอ่ะไม่มีใครเฝ้าคนไข้ค่ะ แล้วก็พอฉันมาอีกทีค่ะจะให้ยาหลังอาหาร ก็ไม่พบคนไข้แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับหัวหน้า
ค่ะ
มีเรื่องจะรายงานที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเที่ยงครับ
ค่ะ
ก็คือได้มีพยาบาลเข้าไปให้ยาคนไข้ หลังจากให้ยาเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบว่าประตูล็อกดีไหมครับ ก็คือพยาบาลไปเข้าห้องน้ำซะก่อนเนื่องจากมีการท้องเสีย ทำให้พอออกมาพอมาแจกยาหลังอาหารเนี่ยก็พบว่าไม่พบคนไข้แล้วครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมก็ได้เจอคนไข้ทั้งสองคนแล้ว คนไข้อีกคนเนี่ยได้รับอุบัติเหตุเนื่องจากปีนรั้วใส่เฝือกเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนอีกคนเนี่ยก็คือระหว่างหลบหนีเนี่ยได้ไปแอบมองเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล ซึ่งได้มีการเจรจากันเรียบร้อยแล้วครับ ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้เอาความอะไรครับ
ค่ะ รับทราบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งหัวหน้าฝ่ายให้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ รายงานจากหัวหน้าตึกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้มีเหตุการณ์ผู้ป่วยหลบหนีค่ะจำนวน2รายค่ะ แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้พบคนไข้ทั้งสองรายแล้วนะคะ คนที่หนึ่งได้รับอุบัติเหตุตอนปีนรั้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ได้ใส่เฝือกเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนคนที่สองนี้ระหว่างหลบหนีก็ได้ไปเข้าห้องน้ำค่ะ ซึ่งได้ไปแอบมองเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ได้มีการเจรจาเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่เอาความค่ะ
ได้ค่ะ ทราบเรื่องแล้วนะคะ งั้นพรุ่งนี้สักเวลาประมาณ9โมงเนี่ย เดี๋ยวจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการนะคะ ฝากบอกผู้ที่เกี่ยวข้องมาเจอกันนะคะ
รับทราบค่ะ เดี๋ยวจะประสานให้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ทุกคนคงจะทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกันแล้วนะคะ แล้วมีใครพอจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วมีใครพอจะทราบไหมว่ามันอยู่ในความเสี่ยงระดับไหน
ความเสี่ยงแบบ non clinic risk ค่ะ
อยู่ในระดับ F ครับ
ใช่ค่ะ แล้วมีใครพอจะทราบไหมว่าเราควรที่จะจัดการกับความเสี่ยงเนี้ยยังไงบ้าง
รายงาน RM ภายใน 3 วันแล้วรายงาน RM ภายใน 3 วันค่ะ แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขภายใน 7 วันค่ะ แล้วก็รายงานผลค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วทุกคนคิดว่าเราควรที่จะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีคะ
ผมขอเสนอให้มีผู้คุมเพิ่มคอยทำหน้าที่เปิดปิดประตูล็อกประตูแล้วก็เฝ้าตรงประตูครับ
ค่ะ แล้วมีใครอยากจะเสนอเพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีงั้นก็ขอสรุปนะคะ ก็คือเราจะใช้วิธีการเพิ่ม ผู้คุมตรงที่ประตู เพื่อเป็นการแก้ไขเหตุการณ์ในครั้งนี้ แล้วก็ขอกำชับทุกคนนะคะว่าควรที่จะระมัดระวังแล้วก็มีสติให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนไข้เนี่ยเป็นแผนกจิตเวชด้วย เราควรที่จะไม่ควรที่จะชะล่าใจอะค่ะ แล้วก็ส่วนพยาบาลที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ถือว่าครั้งเนี้ยก็ถือว่าเป็นการตักเตือนก่อนนะคะ ถ้าหากว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้อีกอะค่ะ ก็ขออนุญาตใช้มาตรการที่เข้มงวดกว่านี้นะคะ
ค่ะดิฉันขอโทษค่ะเดี๋ยวจะ ระมัดระวังมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะ ก็ขอจบการประชุมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ค่ะ
Harapkan agar suatu saat ku berjumpa lagi. Semoga saja daku sempat berkenalan denganmu dari hati ke hati, lalu bicara cinta berdua. Ingin ku mengejar seribu bayangmu, namun.